กลัวว่าแบบคนไทยจะรู้จักไหมคนไทยจะเข้าใจไหมจะ get ไหมแล้วขนมญี่ปุ่นมันเป็นขนมโบราณเนาะวัยรุ่นก็ไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราแบบเราได้ create สิ่งใหม่ๆแล้วเราทำเสร็จแล้วเอาให้คนอื่นชิมแล้วเขาชมเรากลับมาว่าแบบเออดีหรือแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเราได้พัฒนาต่อแล้วเขากินแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเออเรามีความสุข
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซอยพระราม 39 ค่ะ คาเฟ่วันนี้ก็คือจะเรียกว่าลับได้ไหมอะเพราะว่าตรงทางเข้ามาก็บรรยากาศก็รู้แล้วว่ามันก็ค่อนข้างจะลับนิดนึง แต่ว่าชอบตรงที่มันมีความ contrast เหมือนอยู่กันคนละโลก มีทั้งร้านล้างรถ แล้วก็มีทั้งคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ทุกคน บรรยากาศข้างนอกร้อนมาก แต่เข้ามาในนี้คือเย็นเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยค่ะ คือเหมือนเราหลุดเข้ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ ทุกอย่างถูกตกแต่งไว้อย่างลงตัวค่ะเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกันก่อนค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยชื่ออะไรขายอะไร มีความเป็นมายังไงบ้างไปค่ะ เราไปคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสริตาศิลาวันนะคะชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะตอนนี้ทำร้าน Teyaki อยู่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยขายอะไรคะ
เป็นเซมเบ้ค่ะ จะเป็นเซมเบ้คาเฟ่นะคะ
อุ้ยทุกคนดูนี่ ของจริงจะเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ของจริงจะแผ่นใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงค่ะปลาหมึกก็จะตัวใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง
อ๋อ คือแบบภาพในหัวไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ทุกคน คือแบบปลาหมึกภาพพิมพ์เปล่า
ปกติเซมเบ้เขาจะไม่ได้ทำสดค่ะเขาจะเป็นแผ่นๆกรอบๆแล้วก็รสชาติออกเค็มๆมีหวานๆเค็มๆมีเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายๆรสค่ะแล้วก็เดินทางไปเจอที่ที่หนึ่งที่เขาทำเซมเบ้สดก็คือเขาเอาเนื้อสัตว์อะค่ะกับแป้งมาบีบรวมกันคือเราว่ามันแปลกดีแล้วก็ยังไม่มีที่นี่ยังไม่มีที่ไหนทำที่เป็นแบบคาเฟ่ที่เป็นขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวพี่ว่าจะให้ชิมตัว signature ที่เป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมีตัวทาโกยากิเซนที่รสชาติแตกต่างจากตัวอื่น
ทุกคนดูดิ เมนูเยอะมาก เมื่อกี้พอรู้ว่าเป็นขนม แต่ว่าไม่คิดว่าจะมันมีหลายหน้า คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบแค่ปลาหมึกหน้าเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าใช่ แต่ว่ามีให้เลือกหลายหน้ามากๆนะคะ แล้วหน้าตาจริงๆของมันเนี่ยจะเป็นไง เดี๋ยวเราต้องรอดูกันเนาะ
กิฟเรียนบริหารธุรกิจมาทำงานในบริษัทญี่ปุ่นมาค่ะแล้วมีวันหนึ่งกิฟได้มีโอกาสไปเรียนเลอกอรองเบอร์ก็คือเรียนเกี่ยวกับอาหารเนี่ยค่ะจริงๆคือเรียนเล่นๆเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วหลังจากนั้นคือเชฟเขาก็ชวนทำงานเราก็งั้นเราออกจากงานประจำมาทำอะไรที่เราชอบดูดีกว่า เนื่องจากว่าทำงานประจำมันแบบใช้เวลาเราเยอะอยากมีเวลาส่วนตัวเยอะๆก็เลยออกมาทำฟรีแลนซ์แต่พอทำฟรีแลนซ์ปุ๊บเนี่ยเวลาเยอะจริงแต่งานเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็มีแล้วพอยิ่งเจอช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะงานล่ามก็คือหายไปเลยเพราะว่าคนต่างชาติไม่เข้าประเทศไทยเราก็เลยงั้นเราทำอะไรดีแล้วเผอิญน้องชายจะเปิดร้านล้างรถด้านหลังเรามีพื้นที่ตรงนี้เหลือพอดีเราก็เลยงั้นทำคาเฟ่ดีกว่างั้นเรามันมีขนมตัวเนี้ยที่เราชอบกันอะเราลองเอามาทำดูดีไหม
เป็นไงเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตั้งแต่เห็นปลาหมึกลงไป ที่เห็นมาในรูปไม่คิดว่าแบบก่อนมาที่เนี่ยค่ะคือหนูคิดว่าเป็นเหมือนแบบปั๊มแม่พิมพ์ลายอะไรสักอย่างไม่คิดว่าจะเป็นเนื้อปลาหมึกลงไปแบบทั้งตัวจริงๆก็เลยแบบ
อ๋อ เนื้อปลาหมึกจริง
นี่น้องจะโดนทับแล้วน้องโดนทับแล้ว
ตื่นเต้น อุ้ย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตอนที่เขาที่เขาค่อยๆแบบรู้สึกลุ้นไปด้วย
โจโจ
อุ้ย สวย ทุกคนคือมันสวยมากคือมันเป็นอะไรที่แบบ
เฮ้ย
หนูไม่กล้ากินอีกแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
กลัวแบบมันเสียรูปทรง
นี่โจ เราเคยกลัวไหมว่ามันจะแบบเฮ้ยมันจะเก่ามันจะเอาไปแล้ว
กลัวค่ะ ก็กลัวเหมือนกันค่ะคือกลัวว่าแบบเอ๊ะคนไทยจะรู้จักไหมคนไทยจะเข้าใจไหมจะเก็ตไหมแล้วเอ๊ะขนมญี่ปุ่นมันเป็นขนมแบบขนมโบราณเนาะคนวัยรุ่นก็ไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่แล้วก็มันก็เสี่ยงเหมือนกันค่ะ
ยังไงครับ
ลองดูนะคะ
หนึ่ง
สองสาม อย่างนี้เหรอคะ
ๆใช่ค่ะมันก็จะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบ่งกันทานได้
สามชิ้นเลยนะ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยนี่เอ้ยรูปหัวใจด้วยอะ
เฮ้ย นี่ มันมีความกรอบแล้วก็มีความบางของแป้งทำให้แบบกินเพลินเหมือนอารมณ์ว่าเรากินแบบขนมขบเคี้ยวอะไรประมาณนี้เลยรสชาติก็จะมีความเป็นแบบซีอิ๊วของญี่ปุ่นนะทุกคนนึกออกปะจะกินตรงที่เป็นปลาหมึกแล้วนะคะ ถ้าทุกคนจินตนาการไม่ออกนะคะให้นึกถึงปลาหมึกบดรถเข็นนะทุกคนที่มันแบบ
เออ
บดตามบางแสนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะมีความหอมซอสแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังทานอะไรที่มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่อะทุกคนมันชัดประมาณนั้นเลยทุกคนมันกลมกลืนมากแล้วมันเพลินอะ
ไหนไหนกินให้ดูอีกทีสิ
ช่วงแรกที่ทำก็คือทิ้งเกือบหมด <laughs> ยังคุยกันว่าเอ๊ะแผ่นนี้มันสำเร็จได้ยังไงนะตอนแรกทานอะค่ะก็คือเอ๊ะทานแป้งเปล่าๆมันดูแบบมันจืดๆมันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยเราก็เลยงั้นทำซอสขึ้นมาดีกว่าที่ญี่ปุ่นจะไม่ได้มีซอสเราก็เลยเอามาประยุกต์ว่าแบบคล้ายๆรสชาติคล้ายๆอันนั้นคล้ายๆโมจิย่างอะไรเงี้ยก็คือออกหวานๆเค็มๆเค็มนำ
อันนี้เป็นทาโกยากิเซนค่ะ ก็คือเดี๋ยวจะมาใส่ท็อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์ที่ใส่ในทาโกยากิอะค่ะ
หนวดปลาหมึกใช่ไหม
ก็คือเอามาทับกับแป้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวราดซอสที่เป็นรสชาติทาโกยากิค่ะ
อันนี้คือทาอะไรครับ
อันนี้จะเป็นซอส
แต่ซอสครับ
signature ของทางร้านค่ะ ที่ญี่ปุ่นจะไม่ทาค่ะ แต่เราของเราทา แล้วก็จะโรยด้วยปลาคาซึโอะแห้งค่ะ
อ๋อ
บนทาโกยากิอะค่ะ มันจะมีซอสทาเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะใส่มายองเนส ใส่สาหร่าย
ค่ะ
ใส่ตัวปลาแห้งตัวเนี้ยค่ะเราก็เอามาปรับให้มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อข้างบนเป็นปลาแห้งเหรอคะ เอาเลยนะทุกคน อร่อย ภาพแรกในหัวที่เคยกินทาโกยากิที่เป็นก้อนกลมๆนะทุกคน มันจะมีซอสข้างบนฉ่ำๆใช่ไหมคะ ที่มันจะมีรสแบบหวานรสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้แบบติดหวาน คือมันจะมีความเผ็ดเล็กๆของพริกญี่ปุ่นที่ทางร้านใส่มา เหมือนทาโกยากินะทุกคน แต่ถ้าทุกคนคาดหวังมาว่าแบบมันจะเหมือนแบบลูกกลมๆที่เราเคยทานกัน ว่ามันจะมีซอสหวานๆฉ่ำๆอะไม่ขนาดนั้นค่ะ ที่ทางเดียวกันรสชาติสไตล์อะไรเงี้ยก็คือตามชื่อค่ะทาโกยากิเซมเบ้ค่ะ
นี่ คุณคิดว่าการทำอาหารหรือการทำขนมอ่ะมันตอบโจทย์ชีวิตเรานะตอนนั้นยังไงอะ
เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราแบบเราได้ create สิ่งใหม่ๆแล้วเราทำเสร็จแล้วเอาให้คนอื่นชิมแล้วเขาชมเรากลับมาว่าแบบเออดีหรือแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเราได้พัฒนาต่อแล้วเขากินแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบเออเรามีความสุข
แรกก็คือจะเอาอันนี้ค่ะน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ทาไปก่อนเนาะ
อันนี้เป็นน้ำมันอะไรอะคะ
เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ
โอ้โห แค่ตอนทาก็เก่งแล้วค่ะทุกคน
<laughs> อันนี้จะเป็นแป้งเซมเบ้ค่ะที่เราผสมมาแล้วค่ะ
อันนี้คือ อ๋อแป้งเซมเบ้ที่ผสมแล้ว
ใส่ประมาณสัก4ช้อนนะ
4 ช้อนนะคะ
โอเคใส่ตรงกลางตรงนี้นะ
เอายังไม่ถึงตรงกลางเลย
โอเค
โอเค
จากนั้นวางปลาหมึก
เดี๋ยวไปนึงเอาน้องปลาหมึกให้ดูก่อน ปลาหมึกที่ทางร้านใช้ก็จะเป็นปลาหมึกแบบปลาหมึกสาย แล้วก็เป็นไซส์ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน มันเกร็งตรงไหนวะเกร็งต้องทำให้สวยอะเพราะว่าเวลาพิมพ์ออกมาคือแบบเราก็อยากได้เป็นภาพพิมพ์
ทีนี้ก็ทับลงมาเลยค่ะ
ได้
อันนี้จะเสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเค เสร็จแล้วเราจะหมุนหมุนเลยค่ะ
หมุนอย่างนี้นะคะ
ใช่
อุ้ยสงสารน้องจังแต่อุ้ย
<laughs> มันหมุนยาก หมุนต้องชิดซ้ายนิดนึง
อ๋ออย่างนี้นะคะอุ้ยเสียงน้องคือแบบโหยหวนเวอร์
ลองโหยหวนเลย
ใช่
มีความสุขเวลาลูกค้าชมค่ะ ได้รับ feedback จากลูกค้า
เออ
เราก็ happy ทั้ง feedback ที่ดีแล้วก็ไม่ดี feedback ที่ดีเราก็รู้สึกแบบใจฟูเนาะเอออร่อยอะไรเงี้ยพอ
เออ
feedback ไม่ดีเราก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าอะไรที่มันขาดไป คือการได้รับ feedback จากลูกค้าคือแบบทำให้เรามีความสุขอะทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง
ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการหมุนน้องเขาออกมาดูแล้วว่าจะเป็นยังไงกัน
ขึ้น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 
ขึ้นเลย
อุ้ย
เออ
ไง
ยะ
ได้ไหม
หมุนหมุนเข้ามาหมุนมาข้างหน้าเออเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเออได้ได้
อ้าย อุ้ย รบกวนพี่กิฟด้วยค่ะ
ยังไง
มันไปเกือบจะดีแล้ว อุ้ยแต่มันดีอยู่
ไหนยกถาดมาโชว์พี่ด้วยเลย
นี่เฮ้ยปลาหมึกหนูก็โอเคอยู่นะคะ
อ่ะพี่ขอช็อตเท่ๆหนึ่งอ่ะ
ปลาหมึกหนูก็โอเค แล้วก็สำหรับคนที่ดูอยู่เนี่ยใครคิดถึงญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนาะสถานการณ์ประเทศมันติดโควิดอะไรอย่างนี้เราก็ไปญี่ปุ่นไม่ได้แล้วก็อยากจะกลับมาซึมซับบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็แวะเวียนมาร้านนี้ได้นะคะเรียกว่าแก้ขัดไปก่อนเพราะว่ามุมถ่ายรูปแล้วก็บรรยากาศร้านอะไรต่างๆเนี่ยถอดแบบออกมาจากญี่ปุ่นเป๊ะๆสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากลองทานขนมเซมเบ้แบบหนูนะคะก็สามารถมาทานที่ร้าน Teyaki ได้เลยค่ะแล้วก็ขอฝากรายการ Sauce Cafe แล้วก็หนูนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ เฮ้ยคือแบบตอนแรกลุ้นอยู่เพราะว่าแบบอยากใช่ค่ะอยากให้ปลาหมึกเขาสวยๆแต่ออกมามันก็พอได้นะคะทุกคน
อ่ะโพสโพส
รู้สึกแบบขอเปรียบกับอีก2อันที่ผ่านมารู้สึกว่าอันนี้ง่ายกว่าเคฟกับโตเกียวนะคะทุกคน